ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะ ร้านว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ รีวิวรถไถสองคันมัดรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว คูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี กับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที สวยๆทั้งสองคันเลยนะคะ เย็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ติดต่อแม่ค้าโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า นะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าไปจนถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ค่ะ ทางเราจำหน่ายเงินสดนะคะ แล้วก็รับลูกค้าที่ยื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านมาด้วยนะคะ ตัวนี้คันแรกก็จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว เอส พี จดทะเบียนปี ห้าแปด ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มากับผานพวนใหม่ใบ ยี่สิบสอง นิ้ว ห้า ใบของแบรนด์ตาเพชรนะคะ ตัวนี้ เก็บ เช็คสภาพไว้ให้พร้อมใช้นะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว เดิมที่คันนี้มาสวยๆเป็นรถไล่มาสวยๆเลยนะคะ มีเก็บสีสันเป็นบางส่วนเพื่อความสวยงามค่ะ ดูผานเกรดนะคะ ผานเกรดนี้ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ กว่าชั่วโมงค่ะ เก็บสีหัวกระโปรงนะคะ ภายในห้องเครื่องเราไม่ได้เก็บนะ ภายในห้องเครื่องไม่ได้เก็บค่ะ คลัตช์เดิมค่ะ พื้นก็ไม่มีผุนะคะ ใต้หลังค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้ด้านท้ายค่ะ แล้วก็มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ค่ะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนนะคะ ตรงตามรุ่นของเขาเลยนะคะ เป็น ดี เอช ยี่สิบ สี่ห้า นะคะ ตัวนี้ ปี หกศูนย์ เจ็ดร้อย ชั่วโมง ด้านท้ายสวยๆเลยค่ะ รถไล่มาเลยนะคะ ตัวนี้ยางหลังอยู่ที่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ สวยๆเลย เบาะเบอะไม่มีขาดนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ยางหน้าก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวดีที่หาแบบนี้ยากนะคะ ตัวนี้สนใจคันไหนก็ โทรมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ มีบริการจัดส่งให้ฟรีในระยะ หนึ่งถึงสามร้อย กม นะคะ แต่ว่าเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ ท่านไหนที่เห็นคลิปทางช่อง YouTube ของแม่ค้ามานะคะ แม่ค้าลดให้คันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แม่ค้าลดให้คันละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ขายถูกไม่พอมีโปรให้ลูกค้าด้วยนะคะ โฟวินแน่นๆนะคะ พวกนี้ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ ยางหลังอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หางใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้ แอล สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด เอส พี ปี ห้าแปด เล่มทะเบียนชุดโอนลอยมีให้ครบค่ะ เครื่องแน่นๆนิ่งๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากคั่นคลิปไว้หน่อยนะคะสำหรับลูกค้า อ่า ที่จะจบออนไลน์เนาะ หน้าร้านของเรามีตัวตนจริง เจ้าของร้านรีวิวรถไถเองขายเองส่งเองเลยนะคะ ตัวนี้ของเราจะไม่มีนายหน้าไม่มีเซลล์ต่างๆเลย ราคาก็เป็นราคาท้องตลาดเลยค่ะ อ่า ตัวเหล็ก เหล็ก เหล็กค้ำหลังคา อ่า ตัวน็อตเขาหลุดเฉยๆนะคะ ตัวนี้ หากลูกค้าจะจบออนไลน์ ลูกค้าก็สามารถแอดไลน์ มาหาแม่ค้า สามารถคุยรายละเอียดค่ะ อ่า จะตรวจสอบทางเราก็ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ พวกใบเสียภาษีต่างๆเนาะ ใบทะเบียนการค้าต่างๆค่ะ วิดีโอคอลดูรถต่างๆนะคะ ภาคเหนือจะมัดจำอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับภาคเหนือ อ่า เพราะว่าระยะเกิน สามร้อย กม.เนาะ ก็จะมีค่าขนส่งเพิ่มเติม ห้าพัน เจ็ดพัน หมื่นหนึ่งก็ว่ากันไปเนาะ แล้วแต่เขต เขตจังหวัดแต่ละที่นะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือ ทางเราก็เก็บปลายทางนะคะ ในวันที่รถถึงค่ะ โอนมามัดจำแล้วทางเราก็จะออกสัญญาการจองมัดจำต่างๆให้นะคะ ออกสัญญาซื้อขายให้ค่ะ ค่ะเพลาปั่น พี ที โอ ทำงานปกตินะคะ น่าจะไม่เคยใช้
ไม่เคยใช้งาน
เพลาปั่น ที โอ ไม่เคยใช้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะทำไร่มาเนาะ ค่ะ หากท่านไหนยังไม่มั่นใจร้านค้าของเราก็กดดูคลิปเรื่อยๆเลยนะคะ
ล้อแน่น
ค่ะ พวกโฟร์วินแน่นล้อแน่นนะคะ
เดี๋ยวนะค่ะ
หม้อน้ำปกติดีค่ะ เสียงมอเตอร์ไซค์เครื่องดีไม่มีอายนะคะ ตัวนี้ สวยๆเลยค่ะ คันนี้แน่นๆภายในห้องเครื่องนี้สวยๆเลย ค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหา สี่สิบเจ็ด แรงคันนี้แนะนำเลยนะคะ คุณได้รถสวยออกไปใช้แน่ๆค่ะ ฝากไว้หนึ่งคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัว อ่า แอล ห้าสิบ กันต่อนะคะ คันนี้สวยๆเลย นานๆทีจะมีเข้ามานะคะสำหรับตัว อ่า ดี ที เนาะ หากตัว เอส พี หน้าร้านของเราก็มีอยู่อีก สองสาม คันนะคะ ราคา สี่เก้าเก้า แล้วก็ ห้าแสน กว่าค่ะ ตัวนี้ตัว ดี ที ค่ะ สวยเดิม ก็ยังไงก็ระวังเพจปลอมไว้ด้วยนะคะ เพจปลอมต่างๆขายรถในราคาถูกๆเนาะ แล้วก็ให้โอนมัดจำมาก่อนก่อนที่เราจะไปดูรถค่ะ ซึ่งร้านค้าจริง การที่จะเข้ามาดูรถอ่ะ มันไม่ต้องมันไม่ต้องโอนนะคะ มันไม่ต้องโอน คือลูกค้าก็คือคุยรายละเอียดนี่แหละ เพราะว่าเราก็ขายราคาท้องตลาดนี่แหละ อย่างห้าศูนย์เขาก็ขายกันอยู่สามแสนปลายสี่แสนกว่าอยู่แล้ว แล้วแต่สภาพรถค่ะ ในในแต่ละตัวเนาะ เออมันไม่มีนะคะที่แบบว่าเห็นห้าสิบแรงตัว เอส พี สวยๆเนี่ย จะราคาแสนสองแสนเนาะ มันเป็นไปไม่ได้ รถใหม่ก็เป็นล้านนะคะ ให้ให้ลูกค้าฉุดคิดเลยนะว่า หากคุณไปออกป้ายแดงมาแล้วคุณจะขายต่อ คุณจะขายเหรอคันละแสนสองแสน คุณลงทุนซื้อไปตั้งคันละเป็นล้านน่ะ ให้คิดดูนะคะ ให้ให้พากันมีสติเนาะ เพราะว่าคนโดนหลอกอะเยอะมาก เพราะว่าเพจปลอมต่างๆ เขาสามารถดึงคนมากดติดตามเพจเขาได้หกเจ็ดหมื่นเป็นแสนคนเขาก็ทำได้นะคะ ตัวนี้เขาก็ก๊อปเอาภาพรถไถจากร้านต่างๆ ที่เขาไม่ได้ใส่ลายน้ำค่ะ ภาพอาจจะหลุดไปจากอ่าหลายๆบุคคลอาจจะเจ้าของร้านเองที่ขี้เกียจใส่ลายน้ำค่ะ กับอ่านายหน้าต่างๆ หรือว่าเซลล์ต่างๆนะคะ เขาก็เอาสามารถไปลงขายได้เนาะ แต่ว่าของที่ร้านเนี่ยจะเป็นมีภาพลายน้ำแล้วก็เบอร์โทรกำกับทุกภาพเลยนะคะ ติดต่อเราโดยตรงเลยค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ แม่ค้ายินดีอ่าบริการทุกระดับเลยนะคะ แม่ค้าใจดีมากๆเลยค่ะ คุยง่ายๆเลยนะคะ อย่างอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไปส่งลูกค้าที่เชียงแสนเชียงรายนะคะ ที่ดอยหลวงค่ะ แล้วก็ไปส่งลูกค้าที่อ่าลำปางนะคะ วังเหนือมาค่ะ แล้วก็มีที่อ่าแม่สอดจังหวัดตากนะคะ หากท่านไหนจะชม อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีกหนึ่งช่องทางการซื้อขายของแม่ค้าก็จะเป็นทาง เฟซบุ๊ก นะคะ ป้าเอาโทรศัพท์มายืมหน่อย โทรศัพท์มายืมหน่อย ดับรถให้ก่อนนะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวของแม่ค้านะคะ ที่จะลงขาย เอาดับเร็วแท้
สร้างของมัน
ที่จะลงขาย ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่หลักๆแม่ค้าก็ลงขายผ่านทาง Facebook เนาะ เนี่ยค่ะ จะเป็นชื่อนี้ค่ะ แล้วก็มีภาพหน้าร้าน แล้วก็มีชื่อช่อง YouTube ค่ะ เบอร์โทรค่ะ เบอร์โทรตรงกันหมดนะคะ จากสติกเกอร์ที่ติดในตัวรถของเราก็ใช่หมดเลยนะคะ ตรงกันเรียบร้อยค่ะ มีอัปเดตทุกวันเลยนะคะ มีอัปเดตสินค้าทุกวันเลย ปิดการขายขายอะไรได้แม่ค้าก็จะอัปเดตให้ลูกค้าเห็นเลยนะคะ อันนี้ก็แปะช่อง YouTube ให้ค่ะ อันนี้ที่ลงขาย Facebook ผ่านทาง Facebook เนาะเนี่ยค่ะ แม่ค้าก็จะใส่ลายน้ำทุกภาพเลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ตรงกันหมดนะคะ คุณลูกค้าจะฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูตัว ห้าสิบ แรงเราต่อเนาะ พี ที โอ แอล ห้าสิบ ค่ะ เต็มเต็มอยู่นะคะ ใช้งานน้อยค่ะ
ไม่มีรอยสึก
ไม่มีรอยสึกเลยนะคะ ตัวนี้ รถหนักไปทาง คือซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ใช้ของตัวเองอ่ะ มันแค่เจ็ดร้อยชั่วโมงนะคะ ดูจากยางหน้ายางหลังประกอบเลยนะคะ ตัวนี้คันนี้การันตีได้ค่ะ ไฟหน้าไฟตาไฟท้ายไฟเลี้ยวติดหมดนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นลดให้คันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ คันนี้ก็จะเหลือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะหม้อน้ำสวยๆเลยนะคะ เครื่องดีไม่มีอายค่ะ ห้องเครื่องนี้จุดมาร์กแบบสง่างามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ถึงจะเป็นปี หกสิบ แต่สภาพนี้สวยกว่าพวก เอส พี เลยนะคะ ตัวนี้หายากมากๆนะคะ สำหรับเกรดนี้ค่ะ สนใจสอบถามแม่ค้ามาได้เลยนะคะ ฝากไว้ทั้งสองคันค่ะ สำหรับการรีวิวรถไถสองคันของเย็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สี่เจ็ดศูนย์แปด สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลด หนึ่งหมื่น บาท ก็เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไหนโชว์เสื้อร้านเก่าๆหน่อย <laughs> ทะเลาะอันนี้ก็เป็นเฮียเจ้าของร้านเองนะคะ ก็เป็นแฟนแม่ค้านี่แหละ ก็มารีวิวรถไถกันเองขายเองส่งเองเลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์โทรตรงกันหมดเลยนะคะ การันตีความน่าเชื่อถือไว้ได้เลยนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ